กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านครับมาเพื่อนนี่เคยเนาะและสำหรับ channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเก็บอาแปะ Caishen Wins ครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ไลค์ที่ผมปักหมุดครับเพื่อนครับจะมีการแจกเกมสามค่ายฮะ พี จี Joker Pack Matic ค่ายละสี่เกมเนาะสามารถไปเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับหรือจะมาดูจากกลุ่มสมาชิกก็ได้เนาะในรอบนี้ผมมาดูกลุ่มสมาชิกอีกแล้วครับเพื่อนครับอ่ะก็มีทันนี้ไปแตกเกมแปะมาครับเพื่อนครับเออนี่ก็ได้เกมแปะมาฮะอ่าแล้วก็มีอีกฮะเดี๋ยวอยู่ไหนนะอ่านี่ได้ไหมครับเพื่อนครับเออคุณมิกก็ได้มาฮะหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้าบาทครับเพื่อนครับวันนี้ยกให้แปะเป็นที่หนึ่งเลยครับเพื่อนครับอ่ะคนนี้ก็บอกว่าแปะมาดีอยู่ฮะเดี๋ยวไปลองทดลองดูครับเพื่อนครับว่ามาดีจริงหรือเปล่าเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมอาแปะ Caishen Wins ในรอบนี้ฮะไปฮะ อ่ะโอเคมาครับเพื่อนครับมีทุนมาที่สองร้อยยี่สิบหกบาทครับเพื่อนครับเอาทุนมาน้อยครับเพื่อนครับอ่ะก็เอาทุนมาน้อยเพราะว่าในรอบนี้เมื่อเช้าที่เราได้กำไรมาเนาะจากเกมแมวนะผมก็ไปเล่นเกมมาจองเวหนึ่งมาจองเวสองครับเพื่อนครับวันนี้ก็โดนดูดไปฮะเออแข็งเหลือเกินครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาให้ก็จ่ายน้อยฮะอ่ะโอเคเออหา combo ก่อนครับเพื่อนครับจัดไปฮะ รอบนี้ฮะ เราขอแบบเทหมดหน้าตักเหมือนเคยครับเพื่อนครับอ่ะได้ combo มานะรอบนี้ผมขอกดแบบสักสิบหกแล้วกันนะ มา ถึงไหมครับเพื่อนครับโอเคผ่านครับเพื่อนครับต่อเนื่องไปเลยไป อย่าตกนะเพื่อนนะถ้าตกนี่คือเจ๊งเลยนะเพื่อนเออโอเคผมขอกดข้างบนต่อเนื่องเนาะ เอาสักสิบคูณสิบหกครับเพื่อนครับ หยุดเพื่อนสวยฮะดาราต่อเนื่องครับเพื่อนครับ มาลองดูว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเนาะโอเคสวยฮะไม่ตกครับเพื่อนครับไปอีกหนึ่งดอกครับเพื่อนครับ ขอคูณสิบหกฮะโอ้สวยใช้ได้ฮะมา ลองดูครับเพื่อนครับในรอบแรกเราไม่ตกดำครับเพื่อนครับซื้อที่สองร้อยบาทในเบสสี่ สิบคูณสิบหกครับเพื่อนครับว่ามันจะจ่ายให้เราที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ จะกำไรหรือขาดทุนฮะโอ้โหแม่งว่าวสองดอกเลยครับเพื่อนครับเออสิบคำนวณมาหน่อยเพื่อน ไม่มี combo ครับเพื่อนครับอ่ะแต่ก็ได้ มาหนึ่งร้อยสองบาทครับเพื่อนครับยังเหลืออีกเจ็ดหมุนฮะดูซิว่ามันจะขาดทุนหรือเปล่าเนาะ กับแปะนะวันนี้แบบวันแข็งนะครับเพื่อนครับเออแต่สมาชิกในกลุ่มก็ถือเขาบอกว่าอ่าเกมแปะมาดีฮะเราก็ต้องทดลองครับเพื่อนครับมา เออไปคำนวณไปขอประทัดช่องสามเพื่อนประทัดโอ้โหไม่ถึงครับเพื่อนครับยังขาดทุนอยู่เลยเนาะโอ้โหหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทครับเพื่อนครับสวยงามมาเริ่ม combo มาแล้วครับเพื่อนครับโอ้โห combo ไม่สุดว่ะ กำไรมาแล้วครับเพื่อนครับหนึ่งบาทครับโอ้โหกูจะบ้าตายสามหมุนสุดท้ายฮะ เออสวยโอ้ยอ่างเปาดอกนี้สวยงามโอ้โหเป็นชุดครับเพื่อนครับใช้ได้เอ้ยประทัดไม่ลงมาช่องสามเพื่อนครับอ่ะกำไรมาแล้วครับเพื่อนครับ สามร้อยสามสิบหกบาทฮะ เราซื้อที่สองร้อยบาทเนาะ โอ้ยคิวประทัดโอ้ยไม่ใช่คิวอ่างเปาสวยงามโอ้โหไม่ combo ว่ะ สุดท้ายครับเพื่อนครับ อือหือยังมีฮะสิบต่อเนื่องเพื่อนสวยงามไปครับ J ช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับยังมี A combo เป็นชุดครับเพื่อนครับ โอ้ยอ่างเปาช่องหนึ่งไม่ลงมาโอ้โหจบสวยครับเพื่อนครับมาดอกหลังๆนะได้ไปห้าร้อยหกสิบหกบาทครับเพื่อนครับ เออเราซื้อที่สองร้อยบาทเนาะใน bet สี่ฮะมาเดี๋ยวลองเพิ่มต่อเนื่องครับเพื่อนครับลองหาคำนวณแบบเดิมฮะ หาคำนวณแล้วค่อยเข้าซื้อนะหา combo ครับเพื่อนครับ มาลองดูนะเดี๋ยวถ้าแบบมันมีคำนวณแล้วผมจะซื้อแบบ สิบคูณสิบหกเหมือนเดิมฮะมาลองดูโอ้โหหายากหาเย็นเหลือเกิน combo อ้าวแปะนอนมาครับเพื่อนครับหมับโอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทตกจุ้ยกูลิ้นพันเลยครับเพื่อนครับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทฮะ แปะนอนด้านนอกมาได้เยอะมากเลยเพื่อนเอ๋ยขอจัดเลยฮะ มารอบนี้ bet หก สามร้อยบาทครับเพื่อนครับถ้ามันตกดำนี่คือก็เสียอารมณ์นะมาฮะผมขอกดแบบเดิมเลยเนาะเอาด้านล่างสองรอบเนาะแล้วก็ด้านบนฮะ ไปเพื่อน ด้านล่างมา เออไม่ตกครับเพื่อนครับด้านบนต่อเนื่องฮะแบบเดิมเลยฮะเอาไปสิบคูณสิบหกเหมือนเคยครับเพื่อนครับ อือโอ้โหแม่งเกือบไปครับเพื่อนครับ <laughs> ด้านล่างมืออย่าตกเด้อ เฮ้ยโอ้โหเสียวเหลือเกินครับเพื่อนครับมาขอสิบคูณสิบหกครับเพื่อนครับไหนๆก็ไหนๆแล้วโอเคสวยงามครับเพื่อนครับมารอบนี้ดูซิว่ามันจะได้กำไรอีกหรือเปล่าครับเพื่อนครับในรอบแรกเราได้กำไรไปแล้วฮะเอ้ยเอ้ยเป็นไรเนี่ยค้างอีกเอออ่ะลองดูครับเพื่อนครับในรอบแรกเราก็ได้กำไรไปแล้วเนาะแล้วก็มีแปะนอนในรอบนี้มาโอ้โหดอกแรกสวยงามจัง อือหือเป็นชุดเพื่อนเอ๋ย ต่อเนื่องไหมเพื่อนโอ้โหแค่ดอกแรกครับเพื่อนครับกำไรมาแล้วฮะสามร้อยแปดสิบแปดบาทครับเพื่อนครับเราซื้อที่สามร้อยบาทฮะยังเหลือเก้าหมุนครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปสวยงามครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปเป็นชุดครับเพื่อนครับ หางข้าวฮะโอ้ยโอ้โหเชี่ยกำไรมาแล้วฮะ เออแปะมาดีจริงว่ะอ่าใช้ได้เลยครับเพื่อนครับห้าร้อยหกสิบหกบาทฮะยังเหลือแปดหมุนเจ็ดหมุนครับเพื่อนครับเอ้ยอย่าเพิ่งว่าเพื่อนเอ๋ยฮัลโหลประทัดสวยงามครับเพื่อนครับ ต่อเนื่องไหมเพื่อนโอ้ยชิงฉับไม่ลงมาช่องหนึ่งครับเพื่อนครับเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทแล้วฮะยังเหลือหกหมุนครับเพื่อนครับแบบนี้โอเคเลยฮะแปะเอ้ยไปเสียกับเกมมาจงเวหนึ่งมาจงโอ้โหประทัดเพื่อนขอประทัดช่องสองเพื่อนโอ้โหแม่งไม่ลงมาให้ว่ะ <laughs> จะบอกว่าไปเสียกับมาจงเวหนึ่งมาจงเวสองในวันนี้เนาะถือว่าแข็งครับเพื่อนครับเออแม่ถ้ากลับมาได้แปะแบบนี้ก็โอเคสบายใจฮะชื่นใจเนาะสองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ฮะเออชิงฉับสวยงามเพื่อน อือหือไม่มี combo แล้วว่ะสุดท้ายครับเพื่อนครับสุดท้ายท้ายสุด อือหือยังมีฮะ โอ้ยโอเคถือว่าจบสวยครับเพื่อนครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทฮะอ่ะเราถือว่าได้แปะนอนมาด้านนอกก็ถือว่าเยอะนะสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนี่ได้แบบเยอะมากครับเพื่อนครับนานๆที่จะเห็นแบบแปะม่วงมาด้านนอกแล้วแบบแตกมาสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทแบบนั้นนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอหาคำนวณอีกสักรอบอ้าวแปะนอนอีกรอบนึงครับเพื่อนครับหมับไปโอ้โห สามร้อยหกสิบสองบาทครับเพื่อนครับ เฮ้ยอีหยังวะเนี่ยแม่งแปะนอนสองรอบมาก็แตกแล้วครับเพื่อนครับเอออ่ะซื้อต่อเนื่องครับเพื่อนครับ แปะนอนมาในรอบแรกสองร้อยเจ็ดสิบกว่าฮะพอรอบสองได้สามร้อยกว่าโอ้โหแบบนี้ก็ถือว่ากำไรแล้วครับเพื่อนครับมาเดี๋ยวผมขอกดแบบเดิมครับเพื่อนครับ เอ้ยเพื่อนอย่าตกนะโอ้โหแม่งถ้ามาตก bet ห้า bet สิบนะกูซวยเลย เอออ่ะผ่านครับเพื่อนครับของข้างบนต่อเนื่องฮะ กดแบบเดิมเลยครับเพื่อนครับสิบคูณสิบหกฮะอย่าตกดำเด้อไปเพื่อน มาฮะ อย่านะเพื่อนนะอย่านะ สวยครับเพื่อนครับกดต่อเนื่องไปเลยครับเพื่อนครับสิบคูณสิบหกเหมือนเคยฮะ โอ้โหสบายว่ะฉิวว่ะอ่ามากดแบบเดิมถือว่าได้ผลนะเออกดด้านล่างสองทีด้านบนหนึ่งทีครับเพื่อนครับแล้วก็มากดด้านล่างให้ครบสิบหกนะอ่ะมาลองดูว่ามันจะจ่ายไหมครับเพื่อนครับ อือหือสวยปะ ชิงฉับเพื่อนโอ้ยขอชิงฉับช่องหนึ่งเพื่อน หมับเข้าให้ไม่มีครับเพื่อนครับโอ้โหแปดหมุนครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปสวยงามครับเพื่อนครับ โอ้โหอ่างเปาเปลี่ยนเป็นวายครับเพื่อนครับมีได้กินไหมเอ่ยหมับเข้าไปโอ้โหชิงฉับเบาไปนิดฮะ อือหือ แต่ก็ได้กำไรมาแล้วครับเพื่อนฮะ หกร้อยหกสิบสี่บาทครับเพื่อนครับยังเหลืออีกเจ็ดหมุนฮะแบบนี้สวยฮะดูซิว่ามันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับโอ้ยอย่าเพิ่งว่าเพื่อน อย่าบอกว่าจบไม่สวยเออสวยงามครับเพื่อนครับ โอ้ยสวยฮะขออ่างเปาช่องหนึ่งเพื่อน โอ้โหแม่งอ่างเปาไม่น่าน่าจะลงมาช่องหนึ่งครับเพื่อนครับอ่ะกำไรมาแล้วครับเพื่อนครับได้มาเก้าร้อยสี่บาทฮะยังเหลืออีกห้าหมุนครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปยังมีต่อเนื่องครับเพื่อนครับ เออชิงฉับโอ้โหแม่งอ่างเปาปะโถมาไม่ยอมลงมาครับเพื่อนครับ เฮ้ยสวยขอเคช่องหนึ่งเพื่อนเค เค กับผีสิ <laughs> ไม่ลงมาให้ครับเพื่อนครับแบบนี้แม่งกำไรแล้วครับเพื่อนครับโอเคสวยงามยังมีฮะ หมับโอ้ย scatter มาสามตัวแหมนึกว่าจะเข้ามาสี่ตัวเนาะจะได้ฟรีในฟรีครับเพื่อนครับ โอ้โหจบฮะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทครับเพื่อนครับเออถือว่ายังได้กำไรฮะเราซื้อเราซื้อที่เท่าไหร่นะห้าร้อยบาทเนาะเออได้มา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบบาทเรียกว่ากำไรทุกไม้เลยครับเพื่อนครับแล้วก็มีแปะนอนมาสองรอบไม่เอาจริงแปะนอนสองรอบก็ถือว่าแตกแล้วครับเพื่อนครับเออถ้าใครแบบไม่แบบไม่เล่นต่อก็ถือว่าได้กำไรแล้วเนาะอ่ะถือว่าผมมาเล่นแบบสิบคูณสิบหกครับเพื่อนครับแล้วก็กดด้านล่างสองด้านบนหนึ่งแล้วก็มากดด้านล่างให้ครบสิบหกฮะแล้วก็ได้นะแล้วก็แปะนอนก็มาสองรอบถือว่าแม่งโคตรเฮงเลยครับเพื่อนครับในรอบนี้ลองไปตามสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับใครที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะแลนสล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ